บทที่ 20 บทอวสาน พี่น้องพบกัน บัดนี้ผมขอเล่าเรื่องแปลกประหลาดที่สุดที่เกิดขึ้นแก่ภารกิจอันมหัศจรรย์ของเรา และเป็นเรื่องราวเรื่องหนึ่งที่แสดงว่าเหตุการณ์ต่างๆได้มาประสบอย่างเหมาะเจาะอย่างน่าอัศจรรย์เพียงไร ผมกำลังเดินไปอย่างเงียบๆนำหน้าเพื่อนสองคนลงไปตามฝั่งธารที่ไหลจากโอเอซิส กระทั่งมันลับไปในทะเลทราย ทันใดนั้นผมหยุดชะงักและขยี้ตาดู เบื้องหน้าผมออกไปไม่เกิน20 หลา ใต้ร่มเงาต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง มีกระท่อมตั้งอยู่ หันหน้าลงลำธาร สร้างขึ้นด้วยหญ้าและกิ่งไม้ ตามแบบชนเผ่าแคฟเฟอร์ แต่ประตูกว้าง แทนที่จะเป็นช่องเล็กๆ อย่างชนเผ่าพื้นเมือง อะไรกันนะ ผมพูดกับตัวเอง ใครเดินมาสร้างกระท่อมตรงนี้ ยังไม่ทันได้พูดจบ ประตูกระท่อมก็เปิดออก ชายผิวขาวคนหนึ่ง เดินกระโผลกกระเผลกออกมา นุ่งผ้าหนังสัตว์ และมีเคราดกดำ ผมคิดว่าตาผมถูกแสงแดดทำให้ตาฝาดไป เป็นไปไม่ได้ ไม่มีพรานคนไหนดั้นด้นมาถึงที่นี่แน่ ผมจ้อง จ้องแล้วจ้องอีก และชายคนนั้นก็จ้องตอบ ขณะที่เซอร์เฮนรี่และกัปตันกู๊ดเดินมาทันพอดี ดูนั่นสิ ผมตะกุกตะกัก นั่นมันคนขาวหรือว่าผมบ้าไปแล้ว เซอร์เฮนรี่และกัปตันกู๊ดมองตาม พลันคนขาวขาเสียและเคราดกผู้นั้นร้องขึ้นเสียงดัง และวิ่งกระโผลกกระเผลกตรงมาที่เรา พอมาถึงก็เป็นลมล้มลงสลบเหมือด เซอร์เฮนรี่กระโดดไปนั่งข้างๆเขา พระเจ้า เขาร้องขึ้น นี่ยอช น้องชายผมเอง เมื่อได้ยินเสียงเอะอะขึ้น ชายอีกคนนุ่งผ้าหนังสัตว์ คว้าปืนวิ่งออกมาจากกระท่อม ตรงมาที่เรา แต่มองเห็นผมเข้า เขาก็หยุดชะงัก และร้อง เช่นกัน มะคูมาซาน เขาร้องขึ้น จำผมได้ไหม เจ้านาย ผมพรานจิมไงล่ะ ผมทำกระดาษที่เจ้านายสั่งไว้ให้นายคนนี้หายไป และเราเลยมาติดที่นี่เกือบ2 ปีแล้ว และแล้วนายพรานผิวดำพื้นเมืองก็ทิ้งตัวลงแทบเท้าผม กลิ้งเกลือกไปมา ร้องไห้ด้วยความดีใจ แกมันสะเพร่า ผมว่าให้ แกควรนุ่งหนังสัตว์อยู่อย่างนั้นแหละ ขณะนี้ชายขาวดำรู้สึกตัวลุกขึ้น เขาและเซอร์เฮนรี่บีบมือกันแน่น ต่างคนต่างพูดไม่ออก แต่สาเหตุอะไรที่ทำให้เขาทะเลาะกันในอดีต ผมสงสัยว่าน่าจะเป็นเรื่องผู้หญิง แต่ผมก็ไม่ถาม บัดนี้ต่างก็ลืมกันหมดแล้ว น้องพี่ ในที่สุดเซอร์เฮนรี่ก็หลุดปากออกมา ฉันคิดว่าแกตายไปแล้ว ฉันอุตส่าห์ข้ามพระเจ้าโซโลมอนตามหาแก และดันมาพบแกติดอยู่กลางทะเลทรายเหมือนแร้งเฒ่าที่นี่ ผมก็พยายามข้ามเขาพระเจ้าโซโลมอนเมื่อ2 ปีก่อนเหมือนกัน เป็นคำตอบตะกุกตะกักคล้ายคนลิ้นแข็ง เพราะไม่ได้พูดภาษาตัวเองมานาน แต่มาถึงที่นี่ หินก้อนใหญ่ตกลงมาทับขาของฉันหัก จนไม่สามารถเดินทางต่อไปหรือเดินทางกลับได้ พอดีผมนึกออก คุณสบายดีเหรอครับ คุณเนวิล ผมทักทาย คุณจำผมได้ไหม ทำไม เขาร้อง ใช่ นายพรานควอเตอร์เมน เฮ และกัปตันกูดด้วย รอสักประเดี๋ยว ผมรู้สึกวิงเวียนศีรษะอีกแล้ว เป็นเรื่องประหลาดมาก และผมเกือบสิ้นหวังแล้ว ช่างมีความสุขเหลือหลาย เย็นวันนั้น ขณะนั่งรอบกองไฟ ยอชเคอร์ติส ได้เล่าเรื่องของเขา ซึ่งมีเรื่องตื่นเต้นหวาดเสียวเช่นกัน สรุปอย่างย่อๆเมื่อ 2-3 ปีก่อน เขาออกเดินทางจากหมู่บ้านซิตันดา เพื่อพยายามเดินทางไปเทือกเขาสุลีมาน ส่วนบันทึกที่ผมมอบให้จิมมานั้นได้สูญหายไป และเขาไม่ได้รู้เรื่องเลยจนกระทั่งวันนี้ แต่เขาเดินทางมาตามคำบอกเล่าของชาวพื้นเมือง ไม่ได้มุ่งหน้าไปทางเขาถันพระนางชีบา แต่ไปตามไหล่เขามีลักษณะคล้ายบันได ซึ่งเราเพิ่งเดินทางออกมา ต้องยอมรับว่าเป็นเส้นทางสะดวกดีกว่าในแผนที่ของซินเวสตราซะอีก ในทะเลทราย เขากับจิมต้องทุกข์ทรมานมาก แต่ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงโอเอซิสแห่งนี้ อุบัติเหตุรุนแรงเกิดขึ้นแก่ยอชเคอร์ติส กล่าวคือวันที่มาถึงที่นี่ ยอชกำลังอยู่ที่ลำธาร และจิมปีนขึ้นไปบนฝั่งสูงเบื้องบน เพื่อเอาน้ำผึ้งจากรวงผึ้ง ซึ่งไม่ทำอันตรายใคร เป็นผึ้งที่พบเสมอในแถบทะเลทราย ขณะที่กำลังขึ้นอยู่นั้น เขาทำหินก้อนใหญ่ก้อนหนึ่ง เขยื้อนกลิ้งหล่นลงมาทับขาขวาของยอชเคอร์ติส อย่างน่าตกใจกลัว นับตั้งแต่วันนั้น เขาเจ็บที่ขามาก จนไม่สามารถออกเดินทางต่อไป หรือเดินทางกลับได้ เขาจึงเลือกที่จะตายที่โอเอซิส ดีกว่าไปตายในทะเลทราย ส่วนการกินอาหารของคนทั้งสอง พอจะหากินได้อย่างเหลือเฟือ เพราะขนเอากระสุนมามากมาย โดยเฉพาะลำธารในโอเอซิสในเวลากลางคืน จะมีสัตว์เล็กๆลงมากินน้ำประจำ จึงคอยดักยิงเอา หรือไม่ก็ทำกับดักให้ตกบ่อ และเอาเนื้อสัตว์เหล่านี้มาทำเป็นอาหาร และใช้หนังของมันเป็นเครื่องนุ่งห่ม เมื่อเสื้อผ้าเก่าๆขาดวิ่นไป มาถึงตอนนี้ยอชเคอร์ติสจบเรื่อง เราต้องอยู่ที่นี่เกือบ2 ปี ใช้ชีวิตเหมือนกับโรบินครูโซคนที่สองกับฟรายเดย์ หวังแล้วหวังอีกว่าสักวันจะมีพวกชาวพื้นเมืองมาช่วยเราออกไปจากที่นี่ แต่ไม่มีใครมาเลย เมื่อคืนนี้เราเองจึงตกลงกันว่า ให้จิมพยายามเดินทางไปที่หมู่บ้านซิตันดาเพื่อหาคนมาช่วย จิมจะออกเดินทางในวันพรุ่งนี้ แต่ผมมีความหวังริบหรี่ว่าจะได้เห็นเขากลับมาอีก และบัดนี้พี่กับเพื่อนๆโผล่มาเหมือนกับสวรรค์ปราณี พี่ซึ่งผมคิดว่าคงลืมผมไปแล้ว และคงอยู่อย่างสุขสบายในประเทศอังกฤษ กลับมาพบกันอย่างไม่คาดฝัน พี่มาพบผมโดยพี่เองก็ไม่คาดคิด นับเป็นเรื่องประหลาดที่สุดเท่าที่เคยได้ยินมา และเป็นที่น่ายินดีที่สุดด้วย จากนั้นเซอร์เฮนรี่ก็เล่าเรื่องการผจญภัยของเราบ้าง พวกเรานั่งล้อมวงกันอยู่อย่างนั้นจนดึก โอ้โห ยอชอุทานเมื่อผมเอาเพชรออกมาโชว์ ดีแล้ว ในที่สุดพี่จะได้บำเหน็จสมกับความเหนื่อยยาก ผิดกับผมที่ไร้ค่า เซอร์เฮนรี่หัวเราะ เพชรพวกนี้เป็นของควอเตอร์เมนกับกัปตันกูด ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของข้อสัญญา ซึ่งเราควรจะแบ่งกันตามส่วนของความเสียหายที่เกิดขึ้น ถ้อยคำเช่นนี้ทำให้ผมฉุกคิดอะไรขึ้นมาได้บางอย่าง และหลังจากได้ปรึกษากับกัปตันกูดแล้ว ผมบอกกับเซอร์เฮนรี่ว่า เราเห็นพ้องต้องกันว่าเซอร์เฮนรี่ควรจะได้ส่วนแบ่งอีก1 ใน 3ด้วย หรือถ้าหากเขาไม่ยอมรับ เราก็จะมอบส่วนแบ่งนี้โอนไปให้น้องชายของเขาแทน ซึ่งเป็นผู้ได้รับเคราะห์กรรมหนักหนายิ่งกว่าพวกเราในความพยายามเสาะหาขุมทรัพย์ครั้งนี้ ในที่สุดเราได้พูดจาโน้มน้าวจนเซอร์เฮนรี่เห็นด้วย แต่ยอชเคอร์ติสไม่ทราบเรื่องนี้ จนกระทั่งหลังจากนั้นอีกนานพอสมควร ถึงตอนนี้ผมคิดว่าผมควรจะจบเรื่องราวของผมเสียที การเดินทางข้ามทะเลทรายของเรามาหมู่บ้านซิตันดาค่อนข้างลำบาก โดยเฉพาะต้องช่วยกันประคองร่างยอชเคอร์ติสที่ขาข้างขวาของเขาเสีย เพราะกระดูกแตกมีเศษกระดูกหลุดออกมาเรื่อยๆ แต่เราพยายามเดินไปจนกระทั่งถึงที่หมายจนได้ ถ้าจะนำเหตุการณ์ในช่วงนี้มาเล่าอีก ก็ไม่มีอะไรแปลกไปกว่าที่เคยเล่ามาแล้วตั้งแต่ต้น 6 เดือนหลังจากวันที่กลับมาซิตันดา เราแวะไปเอาปืนกับข้าวของต่างๆที่ฝากเอาไว้ ทุกอย่างอยู่ครบถ้วน เพียงแต่เฒ่าขี้โกงคนรับฝากทำท่าไม่พอใจที่เห็นเรามีชีวิตรอดกลับมาเอาของฝากคืน จากนั้นผมมาพักอยู่ที่บีเรีย ใกล้ๆเดอร์บัน ซึ่งเป็นที่ที่ผมกำลังเขียนเรื่องนี้อยู่โดยสวัสดิภาพ ณ แห่งนี้ หลังจากได้กล่าวคำอำลาพรรคพวกที่เคยร่วมเดินทางผจญภัยอันแปลกประหลาด มหัศจรรย์ที่สุดเท่าที่ผมเคยได้ทำมาแล้ว ตลอดชีวิตอันยาวนานและได้ประสบเหตุการณ์ต่างๆ มามากต่อมาก ปล.ขณะที่ผมกำลังเขียนถ้อยคำสุดท้ายอยู่ ชนเผ่าแคฟเฟอร์คนหนึ่ง เดินทางมาตามถนนสายใหญ่ที่เรียงรายด้วยต้นส้ม นำจดหมายจากที่ทำการไปรษณีย์มาส่งให้ผมฉบับหนึ่ง เป็นจดหมายจากเซอร์เฮนรี่ ซึ่งผมได้คัดสำเนามาลงไว้ในนี้ เพื่อให้ท่านผู้อ่านได้อ่านกัน วันที่ 1 ตุลาคม 1884 แบร์รี่ฮอลล์ ยอร์กเชียร์ ควอเตอร์เมนที่รัก ผมส่งโทรเลขมาให้เมื่อสองสามเที่ยวเมลก่อน ทำให้ทราบว่าเราทั้งสามคือยอช กู๊ดและผมมาถึงประเทศอังกฤษแล้วโดยปลอดภัย เราขึ้นจากเรือที่เซาท์แฮมป์ตันและเดินทางเข้าเมือง คุณควรจะรู้ว่าในวันรุ่งขึ้นกู๊ดเปลี่ยนโฉมใหม่ เขาโกนหนวดเคราเรียบร้อย สวมเสื้อฟร็อกโค้ทฟิตอย่างกับถุงมือ แว่นตายี่ห้อใหม่ และอะไรอีกจิปาถะ ผมเดินเล่นกับเขาในปาร์ค พบคนรู้จักก็เล่าขาขาวงามของกู๊ดให้ฟัง เขารู้สึกเคืองมาก โดยเฉพาะมีคนที่ไม่มีสมบัติผู้ดีบางคนนำไปลงพิมพ์ในหน้าข่าวหนังสือพิมพ์ของหนังสือพิมพ์บางฉบับ มาเรื่องธุรกิจบ้าง กู๊ด ผมเอาเพชรไปให้บริษัทสตรีเตอร์ตีราคาตามที่เราตกลงกันไว้ ผมไม่กล้าจะบอกคุณว่าเขาให้ราคาเท่าใด เขาตีราคาสูงมาก และกล่าวว่าเพชรเหล่านี้เหมือนเพชรทำเทียมขึ้น เพราะเขาไม่เคยเห็นเลยในท้องตลาดที่จะมีขนาดเท่านี้ ปรากฏว่าเป็นเพชรที่มีน้ำงามที่สุด นอกจากเพชรเม็ดเขื่องที่สุด 1 หรือ 2 เม็ดเท่านั้น และมีคุณภาพเท่าเทียมเพชรบราซิลทีเดียว ผมเสนอขายพวกเขาก็บอกราคาว่าคงเกินกำลังผู้ที่พวกเขาจะซื้อไว้ได้ เลยแนะนำให้เราขายเป็นดีกรี เพราะกลัวว่าเราจะทำให้เพชรล้นตลาด อย่างไรก็ดี เมื่อผมแยกออกขายเป็นจำนวนเล็กน้อย เขาเสนอราคาถึง 180,000 ปอนด์ ผมอยากให้คุณกลับบ้าน ควอเตอร์เมน และมาช่วยกันดูแลเรื่องนี้ จะได้แบ่งส่วนที่3ซึ่งไม่ใช่ของผม แต่เป็นยอชน้องชายผม สำหรับกู๊ด ตอนนี้ไม่กู๊ดแล้ว เอาแต่แต่งเนื้อแต่งตัวไม่ได้หยุด บรรจงโกนหนวดเคราทั้งวัน แต่ผมคิดว่าเขาคงอดคิดถึงสาวน้อยฟอลต้าไม่ได้ เขาเคยพูดกับผมว่า ตั้งแต่กลับมาถึงนี้ ยังไม่เคยเห็นผู้หญิงคนไหน มีเสน่ห์เท่าฟอลต้าเลย ไม่ว่าจะรูปร่างหรือความอ่อนหวาน ผมอยากให้คุณกลับบ้านจริงๆ เพื่อนยาก และมาซื้อบ้านอยู่ใกล้ๆกัน คุณทำงานลำบากตรากตรำมาเนิ่นนาน และตอนนี้ก็มีเงินมากมายแล้ว มีที่อยู่แปลงหนึ่ง ซึ่งเจ้าของเขาอยากขาย อยู่ใกล้ๆนี่เอง คิดว่าคุณคงพอใจ มาให้ได้นะ เร็วๆยิ่งดี เอาเรื่องผจญภัยของเรามาเขียนบนเรือให้แล้วเสร็จ ตอนเดินทางมาที่นี่ก็ได้ เรายังไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง จนกว่าคุณจะเขียนมันจบเสียก่อน เผื่อว่าจะไม่มีใครเชื่อ ถ้าคุณออกเดินทางตั้งแต่ที่ได้รับจดหมายฉบับนี้ คุณจะมาถึงที่นี่ก่อนคริสต์มาส ผมขอจองตัวคุณไว้พักอยู่กับผม ทั้งยอสและกูดก็กำลังมาอยู่แล้ว นอกจากนี้เราจะเชิญแฮร์รี่ ลูกชายคุณมาด้วย นั่นเป็นอีกอย่างที่ดึงดูดความสนใจของคุณ สำหรับแฮร์รี่ ผมเคยชวนเขามาพักสัปดาห์หนึ่ง เราออกไปล่าสัตว์ด้วยกัน เขาเป็นเด็กหนุ่มที่ใจเย็น เขายิงถูกผมที่ขา แต่ได้ผ่าเอากระสุนออก และกล่าวถึงคุณประโยชน์ที่คณะนักล่าสัตว์ควรมีแพทย์ประจำอยู่ด้วยทุกคณะทีเดียว ลาก่อนเพื่อนรัก ผมไม่รู้จะพูดอะไรมากไปกว่านี้ แต่ผมเชื่อว่าคุณต้องมา เพราะมันคือคำร้องขอจากเพื่อนเก่า โดยความรักเพื่อน ลงชื่อ เฮนรี่ เคอร์ติส ปล. งาช้างขนาดใหญ่ตัวที่ฆ่าคีวา ตอนนี้มาประดับอยู่ในห้องโถงที่นี่ อยู่เหนือเขาควาย คู่ที่คุณให้ผมมา มองดูน่าเกรงขามมาก และขวานเล่มที่ผมใช้ฟันคอทวลา ติดอยู่เหนือโต๊ะเขียนหนังสือ ที่จริงถ้าเราเอาเสื้อเกราะเหล่านั้นมาด้วยจะดีไม่น้อย ลงชื่อฮอคอ วันนี้เป็นวันอังคาร มีเรือลำหนึ่งจะออกวันศุกร์ และผมคิดว่าจะต้องไปตามคำเชิญของเคอร์ติส โดยลงเรือลำนี้ไปประเทศอังกฤษ ซึ่งเท่ากับได้พบคุณเซอร์เฮนรี่ แฮร์รี่ ลูกชาย และจัดการดูแลจัดการพิมพ์หนังสือเล่มนี้ ซึ่งเป็นงานที่ผมไม่ยอมไว้ใจให้ใครจัดการแทนเด็ดขาด ลงชื่อ อลัน ควอเตอร์แมน จบบริบูรณ์